Kiss me, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me.
ดันหน่อยฟอต้า
Wanna be a victim, ready for abduction.
ขี่มาเมื่อกี้ก็เหมือนจะเปียกๆนะครับไม่รู้ว่าน้ำน้ำลายให้ตันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำลายหรือฝน แยกไม่ออกเออ โอเคครับผมกราบสวัสดีตอนนี้เราอยู่ในช่อง KennyRyder นะครับผมวันนี้เราก็ มาขี่รถเล่นกันตอนเย็นนะครับก็เป็นเวลาสักสี่โมงเย็นห้าโมงกว่าๆแล้วนะอ่า ก็ ทำการนัดพวกพี่ๆกับเพื่อนๆออกมาขี่รถเล่นกันนะเออ วันนี้เราก็จะไปกันอ่างเก็บน้ำห้วยส้มนะครับ แถวๆ อ่างสำเร็จอ่ะ มันในนี่ดีนะครับผม วิวดีนะบรรยากาศดี ผมอยู่ลพบุรีมาก็ยังไม่เคยไปนะครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยส้มนะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดี แต่เห็นในเพจเขาแบบว่า มีการรีวิวการแบบว่าสถานที่ นั่งชิลสวยๆนะครับเออ ก็เลยจะลองไปดูนะว่ามีอะไรแจ่ม <laughs> นัดเพื่อนไว้เจอที่ปั๊มปตทนะ ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้มาถึงกันยัง ผมน่าจะมาถึงเป็นคนสุดท้ายนะดูจากทรงแล้วอะ มาช้าสุดเลยอะ น่าจะมาถึงกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าบ้านของแต่ละคนก็ใกล้ๆกันทั้งนั้นนะ เนี่ยก็เป็นปตทด้านหน้านะที่เรานัดกันรอไว้ ไหนลองดูซิว่ามีใครมาถึงแล้วบ้าง ที่ไม่ใช่เรา อาจะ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 เอ๋ เราเจอ X-Max หนึ่งคันนะครับผม <laughs> มารอแล้วแล้วแต่พี่เบียร์กูยังไม่มาเลยเฮ้ย เก้าห้าสองร้อยครับ
Five minutes later.
แล้วพี่เบียร์กูไปไหนเนี่ย มึงเห็นเอสพันขี่เข้ามายัง
ไปดูไอ้ผ้า ผ้าคลุมหัวไอ้สัตว์ไม่มี
ใคร
ข้างใน
Two thousand years later.
จะทันไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยตามทันแค่รถมึงกูก็ไม่ทันเลยตอนนี้
เฮ้ยรอบล็อกอยู่ใช่ไหมพี่เบียร์ <laughs> ล็อกอยู่ก็สองร้อยแล้วอ่ะ <laughs> ล็อกอยู่ก็สองร้อยแล้วอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว กูไม่กูไม่รู้ว่าพี่เขาจะซัดเต็มแม็กไหมนะ พี่เบียร์ <laughs> แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่เหลือนะครับ เพราะออกมาทั้งทีก็ต้อง ซัดกับคันเร่งหน่อยใช่ไหมเออ ปกตินะครับ <laughs> ไอตันดูอย่างทรงแล้วนี่ น่าจะเค้นนะครับ เพราะพี่เดียวกูเปิดมาแล้วอะ Let's go Let's go แกก็บิดโหดเกิน ปรับองศาคือคลิปใหม่แม่ง เตะดีกว่าเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่มันเตะดีกว่าเดิมอ่ะ เออ ปรับองศาเขาเรียกอะไรนะเกียร์โยงใหม่นะครับ ยางยังไม่ได้วอร์มเลยดิ้นดิ้นว่ะ ยางมันเหมือนจะดิ้นดิ้นหน่อยๆนะ เออ ไปตามตามมาอยู่ว่า Let's go let's go เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยหลังเปิดว่ะเฮ้ย <laughs>
Just another for that one who got away.
Trying to lead life by example, but Living this life is a handful, and I ain't gonna clear no samples, but I'm about to clear my mantle. I need that plaque for reset, uh. You need that chance to place bets, huh? You missed your chance to get fresh, bruh. You still got time to be yeah. Left, bruh. Obama in the whip, I'm a stitch. Grab a chick, grab a forty and a Dutch and an angel with some tits, huh? And I'm back with a grip, back catalog, analog, rap like a brick, huh? And I rap cause I'm sick, back catalog fix, so I'm never gonna trip, God.
เอาแล้วเอาแล้ว
Why you do me like this? Hip hop still good, you know I ain't gonna trip, Lord. You know I ain't gonna dip, I'ma stay right here till my plaque is a disc. Like a saint lunatic, I'ma stay right hard till my plaque is a disc. Hey, no rest for the wicked though. So fall back on your plan B. No song for the choir now. Life sucks when you ain't free. No hope for the weary though. They keep taking that back seat. Two-tone rebel shit. Keep the peace like Gandhi.
โอ้ย
Middle path, my staff never half-mast. Our drums go like a trap hat. Our drums go hammer cause they have to.
บิดกัน นัวเกิน
Talk shit on Twitter, better at you.
เล่นสักกูฝ่าตันกูตามไม่ทันเลย
Uh, Paul Simon when I grace lands. Fuck diamonds, I be on the grayscales. I, I, I be tipping they scales. fifty-fifth time that I didn't go for pre-sales. And even when I prevail, I be on that retail, syncing with that evil. Listen to the seashell, it'll say.
แซงไปแซงไป เออ เอาหน่อยเอาหน่อย X-Max เฮ้ยไม่ใช่ X-Max ไอ้เหี้ยฟอร์ซ่า ดันหน่อยดันหน่อย ฟอร์ซ่า
Hey, no rest for the wicked though. So fall back on your plan B. No song for the choir now. Life sucks when you ain't free. No hope for the weary though. They keep taking that back seat. Two-tone rebel shit. Keep the peace like Gandhi.
ไปแล้วว่ะ เอ็นพันไปแล้ว
Me and twenty-seven lights, heavyweight champs, one hundred twenty-seven fights.
ทันบอนี่
one hundred twenty-seven bites, Van Gogh Pro, one thousand twenty-seven likes, go.
กระเป๋ากูเหมือนจะหลุดเลยว่ะวัยรุ่น แม่งต้องคอยจับกระเป๋าข้างหลังนะครับ เราก็ไม่รู้ทางนะเมื่อกี้ก็ นึกว่า
Hey, no rest for the wicked out.
เลี้ยวเข้าอ่างสำเร็จนะ
So fall back on your plan B.
เออ
No song for the choir now. Life sucks when you ain't free. No Hope for the weary though. They keep taking that back seat.
ดูจากทรงแล้วน่าจะเลี้ยวซอยหน้านะครับ
Two-tone rebel shit. Hey, no rest for the wicked though.
ไม่รู้ว่าชัวร์เปล่า
So fall back on your plan B.
อาจจะอยากเลี้ยวซ้ายมือเนี่ยเห็นปะมันจะมี แยกซ้ายมือตรง
No song for the choir now.
เสาไฟนะครับ
Life sucks when you ain't free.
ถ้าไม่ได้เลี้ยวซอยนี้ก็น่า จะไป
No hope for the weary though.
ทางข้างหน้าอีกนะเออก็เป็นวงเวียนนะครับ
They keep taking that back seat.
ผม
Two-tone rebel shit. Keep the peace like Gandhi.
อ่าโอเคไปทางวงเวียนนะครับ ไม่ได้เลี้ยวเขาซ้ายมือ
Hey, no rest for the wicked though. So fall back on your plan B. No song for the choir now.
Let's go Let's go
Life sucks when you ain't free.
บรรยากาศดีชิบหายเลย
No hope for the weary though.
ดีจนเหมือนฝนจะตกอ่ะ
They keep taking that back seat.
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่รู้ว่ามันดีแบบไหนนะแต่ดีเหมือนฝนจะตกอ่ะ ขี่มาเมื่อกี้ก็เหมือนจะเปียกๆนะครับไม่รู้ว่าน้ำน้ำลายตันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำลายหรือฝน แยกไม่ออกเออโห ทำไมน้ำมันแห้งยังล่ะ ไม่มีน้ำเลยนะครับ โอ้โห น้ำแม่งหายไปไหนหมดวะ เฮียแห้งแก๊กเลย <laughs> ไม่มีคนเลยนะครับ เมื่อก่อนนะมีคนเยอะนะ แต่ว่ามา meeting มาเที่ยวอะไรเงี้ย เออ ตอนนี้คนหายไปหมดเลยว่ะ น่าจะเป็นเพราะอ่าแม่น้ำนะ มันไม่มีน้ำอ่ะ ดูดิมันแห้งแก๊กเลยอ่ะ โอ้โห ตอนผมมาล่าสุดก็ปีนี้เลยครับ แต่มันยังมีน้ำอยู่นะ ช่วงตอนนั้นน่ะ
And I'm back with a grip, back catalog, analog, rap like a brick, huh?
น่าจะ ประมาณสักต้นปีนะครับ ประมาณเดือนเม ษาเนี่ยแหละ ยังมีน้ำเต็ม อยู่เลยนะ
And I rap cause I'm sick, back catalog fix, so I'm never gonna trip.
โหเหี้ย มา รอบนี้น้ำไม่เหลือ เลย
God,
อ่า นะ
why you do me like this? Hip hop still good, you know I ain't gonna trip, Lord. You know I ain't gonna dip, I'ma stay right here till my plaque is a disc. Like a saint lunatic, I'ma stay right hard till my plaque is a disc. Hey, no rest for the wicked now. So fall back on your plan B. No song for the choir now. Life sucks when you ain't free. No hope for the weary.